สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนแพแตรรถยนต์นะครับผม ตัวนี้ก็คือ toyota vigo นะเพื่อนๆ สาเหตุก็คือเนี่ย แตรไม่ดังนะผม เปิดสวิตช์แล้ว บีบแตร แตรก็ยังไม่ดังนะเพื่อนๆ <coughs> ก็ทำการตรวจเช็คฟิวส์แล้วนะครับ ตรวจเช็คฟิวส์แล้วเรียบร้อย ก็ปรากฏว่าฟิวส์ด้านหน้าก็คือไม่ขาดนะครับผม ก็เลยสั่งตัวนี้มานะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นแพแตรนะครับผม ของ toyota vigo นะเพื่อนๆ ราคาแค่หลักร้อยนะครับผม 200 กว่าบาทนะครับผม แต่ก่อนก็ราคาสูงนะครับ 400-500 ทุกวันนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกใช้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกใช้กันเลยนะครับผม เนี่ยก็จะมีตัวนี้ก็เป็นที่ล็อกนะครับ ที่ล็อกกันเลื่อนนะครับผม เนี่ยตอนนี้ก็คือ ดูในช่องนะครับ สีส้มนะครับเนี่ย ก็แสดงว่าอยู่ใน ปุ่มที่เป็น center นะเพื่อนๆ แล้วก็โค้ดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเพื่อน A04 นะครับผม กล้องก็โอเค A04 นะครับ แล้วก็0ไอโอเคนะครับผม OK 050นะครับเพื่อนๆ <coughs> โอเคเดี๋ยวก็จะมาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ อุปกรณ์ก็จะแนะนำก่อนนะครับ อุปกรณ์ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ เป็นหกเหลี่ยมทรงดอกจำปานะเพื่อนๆ ก็ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น T30 นะครับผม ก็คือตัวนี้นะเพื่อนๆ ก็ดอกนี้นะครับ โอเค นี่นะครับผม เป็น T30 นะเพื่อนๆ ก็ใช้ตัวนี้ในการขันนะ มันจะเป็นตรงที่คอนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะเพื่อนๆ ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับผม ก็ตรงด้านใต้นี้นะครับ ก็จะใช้ไขควงนะครับผม ไขควงแบน ในการงัดนะครับ ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็งัดขึ้นมานะครับ ผมก็ออกมาง่ายๆนะเพื่อนๆ ตัวนี้จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผม ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดอกจำปาของเราในการขันนะครับ ก็หมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนทวนเข็มนาฬิกานะเพื่อนๆ สองฝั่ง ก็ใช้มือนะครับในการ ดึงตัวที่เราขันเมื่อกี้นะออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ออกมา โอเคก็จะมีสายนะเพื่อนๆสายปลั๊กนะครับสายปลั๊กที่เสียบนะครับ ก็จะมีสายปลั๊กเนี่ยนะครับผม สายปลั๊กขาวๆเนี่ยครับก็บีบตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่นะครับผม <coughs> ตัวผมมันไม่มีแอร์แบ็กนะครับผมเพราะแอร์แบ็กถอดออกไม่ได้ใส่นะครับ ก็รถผมเป็นรถมือสองนะครับผม <coughs> แล้วก็จะทำการขันตัวนี้นะครับขันตัวนี้ออกนะเพื่อนๆ ก็จะมีนะครับอุปกรณ์ ผมก็จะมี เป็นบล็อกนะครับผมเนี่ยบล็อกเซตนี้นะครับ ก็ตั้งค่ายยิงออกหมุนซ้ายนะครับผม นะเดี๋ยวตั้งกล้องนะครับผม โอเค ก็ใช้เข่านะในการล็อกนะครับ ออกได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับผม หมุนออก ก็จะแกะตัวนี้ออกมานะครับเนี่ย ที่ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบกับแอร์แบ็กนะครับเพื่อนๆแพแตรนะครับตัวนี้จะเสียบกับแอร์แบ็ก โอเคเราขันตัวนี้ออกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำการ mark นะครับ ผมก็จะใช้ ตัวนี้ขีดนะครับผม หรือว่าถ้ามีปากกา marker ก็ได้นะเพื่อนๆ โอเค เพื่อนเห็นไหมครับ ก็จะเป็นรอยที่ผมขีดนะผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะขีดด้านบนไว้นะครับ ก็จำไว้นะครับ ข้างขีดขาวๆนะเพื่อนๆโอเค กล้องโฟกัสเห็นแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ให้ตรงกันนะเพื่อนๆ <coughs> ทีนี้ก็ วิธีการยกพวงมาลัยขึ้นมานะผม ยกพวงมาลัยขึ้นมา ก็จะตบนะครับ ตบซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยกออกมานะครับ ไม่ได้ยากนะเพื่อนๆไม่ได้ยาก โอเค พอยกออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมี ตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตทั้งหมดจะมี3ตัวนะเพื่อนๆเนี่ย1ตัวนะครับผม2ตัว แล้วก็ด้านล่างนะครับอีกตัวนึงตัวที่3นะครับ โอเค วันนี้ไม่มีผู้ช่วยในการจับกล้องนะเพื่อนๆ ดูด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนไขควงนะครับ ใช้เป็นไขควงแฉกนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยเห็น เราจะให้ดูนะเพื่อนๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นแล้วป่ะครับนี่นะครับก็จะขันตัวนี้ออกกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส โอเคออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆในเมื่อถอดแล้วเรียบร้อยก็จะทำการถอดนะครับ คลายน็อตทั้ง3ตัวแล้วเรียบร้อยก็ทำการถอดนะครับ เนี่ย โอเค ตัวนี้จะมีตะขอนะเพื่อนๆเนี่ยตะขอตัวนี้นะครับ ก็จะบีบแล้ว ใช้นิ้วบีบลงมานะครับ เนี่ยบีบนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีด้านบนอีกตัวหนึ่งนะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงออกมาโอเค ออกมาแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ก็จะมีสายไฟแจ็คนะครับ ตัวหนึ่งที่เสียบนะครับ ก็บีบตัวนี้ออกมา โอเค <coughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมนะเพื่อนๆ ก็ ส่วนมากนะครับ มันก็จะหมุนได้ประมาณ3รอบนะครับ ตัวนี้ครับ2รอบครึ่งถึง3รอบนะครับ แล้วก็จะลองหมุนดูนะครับเนี่ย ถ้าเห็นสีส้มๆนี่ก็คือ center นะเพื่อนๆแล้วก็จะมาลองหมุนกันดูนะครับ จะมาลองหมุนกันดู ว่ามันจะได้กี่รอบนะครับ เนี่ยดูนี่นะครับ 1 2ประมาณ2ครึ่งนะเพื่อนๆสุดแล้วนะครับผม ถ้าเลยรอบนะครับส่วนมากเราหมุนเลยรอบนะพวงมาลัยเนี่ยถ้าเราตั้งไม่ตรงแต่แรกหมุนเลยรอบปุ๊บมันจะทำให้ตัวแพรข้างในนะครับสายแพรเล็กๆมันจะขาดนะครับ ก็คือมันจะไม่ดังนะเพื่อนๆ โอเคก็เข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะทำการเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับผม ตัวใหม่ของเรานะครับผม เนี่ยก็จะมีตัวล็อกตัวนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ มีตัวล็อกมาให้เรียบร้อย โอเคเราใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้เสียบก่อนนะครับ เสียบเข้าไป ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวล็อกนะมี3ตัวนะครับ ก็ล็อกเข้าไปตัวนี้ก็จะมี mark นะเป็น mark นะ mark ให้ตรงนะครับตรงรูนะครับ กดเข้าไปด้านล่างด้านบนนะครับ โอเค ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆล็อกแล้วเรียบร้อยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกกันหมุนนะเพื่อนๆ เราก็จะถอดตัวนี้ออกมาเลยนะครับ หรือว่าหักออกได้เลยนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับนะ ก็หักออกง่ายๆนะเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะหักตัวนี้ก็จะเป็นอิสระสามารถหมุนได้นะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่เป็นรูปทรงตัว N นะครับหรือเป็นตัวว่างตัว center นะเพื่อนๆ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่ที่ครอบนะครับผมใส่ที่ครอบเข้าไป ก็เหมือนเดิมนะครับอันไหนที่เอา ออกทีหลังก็เอาเข้าก่อนนะครับอันไหนที่เอาออกก่อนก็เข้าทีหลังนะเพื่อนเดี๋ยวก็จะประกอบตัวนี้นะครับ แล้วก็จะขันน็อตนะครับเพื่อนๆ โอเค ขันน็อต3ตัวแน่นแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเอาพวงมาลัยมาใส่ได้ ก็ใช้สายตัวนี้สอดเข้ามาในรูบนก่อนนะครับ แล้วก็มาดูตรงที่เรา mark ไว้นะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ก็จะต้องใส่ให้ตรง mark นะครับ ถ้าไม่ตรง mark สิ่งที่ตามมาก็คือพวงมาลัยเราจะไม่ตรงนะเพื่อนๆ โอเค ตรงนี้ก็เก็บให้เป็นระเบียบ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะขันน็อตนะครับ เหมือนเดิม ก็ใช้เข่านะครับ ในการล็อกพวงมาลัยไว้นะเพื่อนๆก็ตอนนี้ยิงเข้าไปเลยนะ โอเค แน่นนะครับผม ก็ให้ชัวร์ก็ ตัวนี้อีกนะครับผมอีกทีหนึ่ง ด้ามแข็งนะเพื่อนๆเบอร์19โอเค ทีนี้ก็จะเอาตัวนี้ใส่นะเพื่อนๆก็ตัวนี้ก็เสียบแจ็คเข้าไปนะครับเสียบปลั๊กแจ็คเข้าไป เพื่อนเห็นหรือเปล่าครับนี่นะครับผม ก็ปลั๊กแจ็คที่เราถอดนะก็จะเสียบเข้าไปในรูนี้นะเพื่อนๆ โอเค กลับมาดังเหมือนเดิมแล้วนะเพื่อนๆเปลี่ยนแพแตรเสร็จนะครับ ก็จะขันประกอบนะผม โอเคครับ ก็จะขันประกอบนะครับผมก็จะใช้6ประแจนะครับหกเหลี่ยมดอกจำปาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกนะเพื่อนๆมี L กับ R นะครับผม left ซ้าย right ขวานะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ดังแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องไปพึ่งช่างนะครับ ถ้าให้ช่างทำก็หมดหลายตังค์นะครับ ก็700-800ถึงพันนะครับ ถ้าเราซื้อชิ้นส่วนอะไรมาเปลี่ยนเองนะครับ อุปกรณ์ก็มีใช้ไม่เยอะนะครับผม ราคาก็ประหยัดลงมาเยอะนะครับ ตัวอะไหล่ตัวนี้ผมปักหมุดไว้ให้ที่ตะกร้านะครับเพื่อนๆ สนใจท่านไหนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ 200 กว่าบาทนะครับ 100ถึง200 กว่าบาท ก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ